สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังเพจอัจฉริยะ นักสู้เพื่อประชาชน ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า สังคมวิบัติ แห่ยกย่องจำเลย คดีเจตนาฆ่าผู้อื่นตาย ต่อให้เดินสายแบบนี้ พันครั้ง ก็ไม่ได้ทำให้คดีน้องชมพู่ โทษเบาลงหรอกนะชัยพล ช่วยเหลือคนทั้งที แจกมาม่าสองห่อ ปลากระป๋อง หนึ่งกระป๋อง น้ำดื่มสี่ขวดเนี่ยนะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขยะสังคม เลิกตอแหลเถอะครับ จะได้ไม่เป็นขยะสังคม ไอสัตว์ ไอตอแหล ขอทานสร้างภาพ รอวันมันขึ้นศาลรับโทษ กรรมที่มันสร้างไว้ พวกควาย บ้าเข้าไป คุณพูดถูกมากครับ ยังมีหน้าอยู่ในสังคมอีกเหรอ ไม่อายเหรอคนเชียร์ ก็หูหนวกตาบอด เพจดังก็ได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า คุณพูดถูกครับ คนถัดไปบอกว่า สู้สู้ ลุงพลสู้สู้ สู้สู้ให้ถึงฎีกา มีเท่าไหร่เทให้หมดหน้าตัก สุดท้ายก็เหลือแค่เตี่ยวใน เพจดังก็ได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า งานนี้หมดไปกับค่าทนาย คงจะเหลือแต่เกิบ กับกางเกงใน ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อก่อนเคยสงสาร แต่เดี๋ยวนี้เกลียดมาก เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า เหมือนกันเลยค่ะแต่ก่อนเคยคิดว่าเป็นคนดีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว คนถัดไปบอกว่าใครเขาพาคณะตลกมาร้องเรียกตัว ได้เงินเท่าไหร่กันคะ แม้มี เสื้อสีทีมเดียวกันด้วยนะ จ้างมาชัดๆใครๆก็รู้ สติจ้าสติ สงสัยตัวเงินตัวทองบางตา เลยไม่รู้คำว่าถูกต้อง เป็นอย่างไร ฉลาดได้แล้วนะจ๊ะ คณะตัวตลกฮ่าฮ่าฮ่า เพจดังได้ตอบกลับข้อความนี้ว่า เห็นแล้วอายแทนจริงๆ อายแทนเด้เนาะ คนถัดไปบอกว่า เมื่อไหร่ จะขึ้นศาลสักทีวะ ใกล้มาทุกทีแล้วค่ะ ไอ้คนที่มาให้กำลังใจ ไอ้พวย มันน่าจะไม่เต็มบาทนะคะ ดูแล้วน่าสมเพชมากค่ะ มันทำอะไร ไม่ละอายเลยเนาะ สองผัวเมียเนี่ย ขอทาน มีแต่เสียง พวกยูทูบเบอร์ ข้างไข่เน่า จริงๆนะ พวกลุงป้า เขาคงเชื่อของเขาว่า ไม่ได้ทำตอนนี้ ยังพอเข้าใจลุงและป้า แต่ถ้า ผลทางคดีมันออกมาชัดเจน และหลักฐานก็มัดแน่น ชนิดแก้ต่างไม่ตก แล้วถ้าลุงป้า ยังจะอวยอยู่อีกละก็ กุมขมับ แทนลูกหลานเลยนะ เอฟ ซี เยอะ มากมาย ประมาณ สามสิบ คน มีแต่คนแก่ๆ สู้ให้ถึงที่สุด แล้วไปหยุดคำว่าถูกประหาร ฮ่าฮ่าฮ่า แดดก็ไม่มี ใส่แว่นหาพอง มึงหรือ ไอ้ฆาตกร ไอ้พวกนี้ มันแดกหีควาย โง่งมงายกันทั่วหน้า ไอ้เศษขยะ เป็นผู้ต้องสงสัยที่เก่งมาก สามารถ ยืนอยู่ในสังคมได้อย่างสบาย มีคนห้อมล้อมอีกด้วย ถือว่าเก่งมาก ในด้านจิตวิทยา จับมาแล้วก็ปล่อยออกมา ก็เหมือนปล่อยเสือเข้าป่า ปล่อยป่าลงน้ำ ชาวบ้านใด บอกบักขอทานบ้านคอย สู้กับเด็กน้อยสามขวบ กระถินผ้าป่า พึ่งทอด บุญคงไปไม่ถึงบาป กินปากหมดบ้าน คนมันบ้า ตามืดตามัว ผิดไม่ผิด รอความชัดเจนก่อน อย่ารีบอวยเกิน ถ้าดูตามพฤติกรรมที่แสดงออกมา น่ารังเกียจ คนแบบนี้ ในสายตา ผมไม่ให้ราคานะ ไร้สาระ สมอง เอฟ ซี คิดได้แค่นี้ เป็นทาสมันตลอดไป ชัยพลสู้ๆ จะได้ติดนานๆ มีแต่คนอยากให้ลุง ติดนานๆ เลื่อมใสเลื่อมใส ฮ่าฮ่าฮ่า ตลกมากผวย อวยไข่กะโหลกกะลาทั้งนั้นเลย จ้างมาอีกต่างหาก สังคมวิบัติคนไร้จิตสำนึก ยอมรับต่อแหล ระดับ เลยนะ ไอ้เลว บ้าไปแล้วไอ้พวกนี้ สังคมวิบัติ ก็เพราะ พวกหูหนวกตาบอด มันแจกตังเขายกยอไปพักๆเดียวดายหน้าบัลลังก์ คือไอ้พวย ยุให้พวยสู้ ถ้าแพ้ คงติดคุกคนเดียวนะ อยากให้ศาลตัดสินเร็วๆจังค่ะ ทุกวันนี้ สังคมวิบัติไปหมดแล้ว นักบุญ ทุนชาวบ้าน ทำอะไรทุเรศ ลูกหูลูกตาจริงๆ พวกบ้า มึงบอกจำเลยสู้ พวกมึงนึกเห็นหน้าน้องชมพู่ไหม จิตใจพวกมึง เฮี้ย พอๆกัน กับไอ้จำเลยสองผัวเมียเลยนะ คดียังไม่จบ จะไปชื่นชมมันเพื่ออะไร ดังจากคดีเด็กตาย มีเงินมีบ้าน ก็เพราะคดีเด็กตาย ตอนเด็กยังไม่ตาย ก็ไม่มีปัญญาทำฝาบ้านเลยนะ น่าชื่นชมตรงไหนวะ เดี๋ยวนี้สังคมยอมรับคนผิด และคนเนรคุณแล้ว ส่วนคนที่ดีๆทำดีกลับมีกระแสต่อต้าน ถ้าไม่เชื่อ ลองเปิดดูคนทำดี ต่อสังคมสิ จะถูกว่าด่าทอตลอด มันเป็นไปแล้วจริงๆค่ะ